ชีวประวัติคติธรรม และปฏิปทา ของพระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูล สิริกาโม เสนอ ตอนที่เจ็ดเรื่อง ผู้บ่าวทองพูล พ่อใหญ่ตาหอมแผน ได้เล่าต่อไปอีกว่า สมัยท่าน เป็นหนุ่มขยันขันแข็ง ร่างกายแกร่งบริบูรณ์ ทำงานหาตัวจับยาก แต่นิสัยชอบในทางธรรมะ พกหนังสือธรรมะติดตัวเสมอ เรื่องหมัดเรื่องมวยไม่เอา ชอบนั่งเรียบร้อยอ่านเขียนคำสอน เพื่อนสนิทของท่านมีสามคนคือ นายยนต์นายนิก่อนายทองใบ ท่านขี่เกวียนไปนา จนชาวบ้านเขาเรียกว่า ผู้บ่าวทองพูน ขับเกวียนไปนาโคกอ่าง คราวหนึ่งบิดาของท่านขี่เกวียนกลับบ้าน วัวเทียมเกวียน เกิดพยศขึ้นมา บิดาท่านเอาไม่อยู่ วัวตัวพยศพาเกวียน วิ่งไปออกนอกเส้นทาง เสียงดังโครมครามลั่นทุ่ง ท่านเห็นดังนั้นก็ควบม้าคู่ใจ ไล่ตาม เพื่อช่วยบิดาไม่ให้เกิดอันตราย ท่านสามารถหยุดวัวและหยุดเกวียน ไว้ด้วยกำลังของท่าน จึงทำให้บิดาของท่านปลอดภัย ท่านเป็นหนุ่มชาวทุ่ง แม้ภายหลังบวชแล้ว ท่านก็เป็นพระออกแนวลูกทุ่ง ในยามที่ท่านคิดถึงความเก่าความหลัง ท่านมักจะให้ลูกศิษย์นำต้นสมอดินสมอเตี้ยต้นแคขาวเป็นต้น ที่เคยอยู่ที่ท้องนาของท่าน มาปลูกไว้ในวัดภูกระแต เพื่อระลึกถึงท้องไร่ท้องนาที่บิดามารดาชุบเลี้ยง สมัยท่านเป็นหนุ่ม นอกจากจะช่วยเหลือพ่อแม่ครอบครัวทำไร่ไถนาแล้ว ยังช่วยรับภาระในการเลี้ยงฝูงวัวควาย ซึ่งนิยมเลี้ยงกันไว้มากๆเพื่อเอาไว้ทำนา เพราะการทำนาเป็นอาชีพหลักของหมู่บ้าน จึงเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้ผู้เฒ่าผู้แก่ สอนบุตรหลานเอาไว้นักหนาว่า เราเป็นชาวนาอย่าทิ้งนา อย่าให้ขาดข้าว สิบพ่อข้า สิมาหวายพอหน้า นี่คือมรดกคำสอนของผู้เป็นกระดูกสันหลังของชาติฝากไว้ให้บุตรหลานชาวไทยของเราท่านบอกว่า ถ้าขาดเข่า ทุกอย่างจะขาดไปหมด คือขาดเข้าขาดเข้า จนในที่สุดไม่มีอะไรเหลือหลอ แต่ถ้าเมื่อใดมีเข่า แล้วทุกอย่างก็จะตามเข้ามาคือ มีเข้ามีเข้าจนล้นเหลือ เหลืออยู่เหลือใช้ คำว่าเข่า เป็นภาษาอีสาน ภาษาไทยก็คือข้าวนั่นเอง ขาดข้าว หมายถึงขาดทุกสิ่งทุกอย่าง มีข้าว หมายถึงมีทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นชาวนาในถิ่นแถบนี้ นอกจากจะทำนาเพื่ออยู่กินแล้ว ยังทำนาเพื่อขายข้าวอีกด้วย บางครอบครัวมีคนมาก ก็สามารถทำนาได้ถึง สองถึงสาม แปลงก็มี สมัยก่อน การนำข้าวสารบรรทุกใส่เกวียน นำไปขายยังอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ใช้เวลาเดินทาง สามถึงสี่ คืน ขายได้ราคาดีตกแสนละหนึ่งบาท อาชีพดีอย่างหนึ่งก็คือ การเลี้ยงวัวควายไว้ขาย โดยมีนายฮ้อย ไล่ต้อนลงไปขายยังภาคกลาง หรือในบางครั้งก็นำไปขายยังประเทศพม่า ใช้เวลาเดินทาง สามถึงสี่ เดือน จึงได้กลับมาถึงบ้าน บางคนไปมีครอบครัวอยู่ที่ประเทศพม่าเลยก็เคยมี มีอยู่ตอนหนึ่ง ท่านอยู่ในวัยหนุ่ม ไปเลี้ยงวัวกับเพื่อนๆ เพื่อนถูกงูกัด ท่านจึงรักษาให้ โดยใช้ดอกกระเจียว เคี้ยวให้ดีแล้วโปะที่แผล ไม่นานก็หาย ทีนี้ข่าวงูกัด มันก็ดังไปถึงหมู่บ้านว่า ไอ้พวกเด็กเลี้ยงควายมันถูกงูกัด เป็นกับตายเท่ากัน ไอ้เด็กอย่างพวกเรามันก็ดื้อ พ่อแม่ญาติพี่น้องก็แห่กันมาดู เป็นอย่างไรคนถูกงูกัดมันตายไหม เด็กดื้ออย่างพวกเราจึงแกล้งเป็นคนป่วยถูกงูกัดอาการหนัก นอนหามเปล ให้ไอ้เพื่อนคนที่ถูกงูกัดนอนร้องครวญคราง พวกเราก็หามกันเข้าหมู่บ้าน คนเขาก็วิ่งมาดู เป็นอย่างไรปวดมากไหม ปวดซ้ำเก่า คือปวดเท่าเก่า อาการยังไม่เพิ่ม และพวกทางนั้นก็วิ่งมาถามอีก ปวดมากไหม ซ้ำเก่า คนเขาก็มานั่งเฝ้ากัน กลัวมันจะตาย เป็นอย่างไรลูกอาการทุเลาบ้างไหม ซ้ำเก่า อีกสักพักพวกหนึ่งก็มาเยี่ยมอีก หลานเอ้ย ทนพิษบาดแผลได้อยู่ไหม ซ้ำเก่า ถามตั้งแต่บ่ายจนถึงมืดค่ำ ก็ได้คำตอบคำเดิมว่า ซ้ำเก่า แล้วเขาก็หาของมาให้กินมากมาย พวกเพื่อนๆที่รู้กันก็แกล้งเป็นห่วงเป็นใยว่ามันจะตายแล้ว งูตัวใหญ่มากกัดมันเขี้ยวมันยาวเป็นคืบป๊าดมันไม่น่ารอด แล้วคนนั้นคนนี้ก็เข้ามาถามข่าวอาการป่วยเป็นอย่างไร บทเฉลยสุดท้ายพวกเรา และไอ้คนที่ถูกงูกัดจึงตอบออกเสียงเดียวกันดังๆว่าซ้ำเกา คือพวกข่อยบ่ได้เป็นหยังดอก จึงพากันหัวเราะวิ่งไล่กันเล่นอย่างสนุกสนาน ทำให้คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่นั่งโมโหหน้าดำหน้าแดงแล้วก็ด่าตามหลัง ไอ้พวกซ้ำเกา เทื่อหนาเด้อกูสิปล่อยให้พวกมึงตาย เป็นหยังพวกสูมาหลอกพวกกูได้แท้ ในวัยเด็กท่านได้ทราบข่าวว่าพระกรรมฐานใหญ่คือท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เดินธุดงค์ผ่านมาทางบ้านเดือศรีคันชัย ผ่านเส้นทางทิศใต้ของหมู่บ้าน ท่านได้แต่เพียงทราบข่าว ไม่มีโอกาสไปกราบไหว้ อนุสรณ์สถานตรงนั้นปัจจุบันเขาตั้งศาลพระภูมิชาวบ้านจึงขุดสระปลูกศาลาไว้ พระธุดงค์รูปไหนเดินผ่านมาก็ได้พักอาศัย ที่ตรงนั้นได้กลายมาเป็นวัดจนถึงทุกวันนี้